ย่านเยาวราชเนี่ยเป็นย่านที่โด่งดังในเรื่องของของกินที่อร่อยมากๆครับมีตั้งแต่ภัตตาคารไปจนถึงสตรีทฟู้ดที่คนต่อคิวกันยาวเหยียดครับคุณผู้ชมแต่แน่นอนครับว่าวันนี้รายการไทยทึ่งของเราเราไม่พาคุณผู้ชมไปทานหรอกครับหูฉลามรังนกแปะก๊วยก๋วยจั๊บอันนั้นมันธรรมดาไปครับคุณผู้ชมแต่วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมากินลาบครับแต่ไม่ใช่ลาบธรรมดาแน่นอนครับเพราะว่าเป็นลาบจักรยานครับ
พี่ตุ้ยกุ้งเต้นหรือนายคัมพีร์กำลังรำหนุ่มบุรีรัมย์เจ้าของไอเดียร้านลาบจักรยานที่ตระเวนถีบจักรยานขายลาบไปทั่วถนนบริเวณเยาวราชมากว่า สิบสาม ปีจนกลายเป็นที่รู้จักทั้งคนไทยพ่อค้าแม่ขายและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่แปลกแหวกแนวกลายเป็นเอกลักษณ์ที่ใครเห็นเป็นต้องทึ่งเลยก็คือข้าวของพรุงพรังที่แขวนบนจักรยานทั้งเครื่องปรุงกุ้งเต้นน้ำพริกน้ำปลาสารพัดสิ่งถูกรวมไว้บนจักรยานคันนี้ในแต่ละวันพี่ตุ้ยก็จะตระเวนขายตั้งแต่บ่ายสามโมงไปจนถึงสามทุ่มหรือจนกว่าของจะหมดโดยเมนูหลักๆก็คือสารพัดลาบปลาหมึกหอยแครงหอยเชอรี่และเมนูไฮไลท์ก็คือกุ้งเต้นครับที่บอกได้เลยว่ารสชาติแซ่บถึงใจที่แม้แต่ชาวต่างชาติยังต้องขอชิม
สวัสดีครับโอ้โห สมชื่อเลยครับคุณผู้ชมลาบจักรยานนี่มาพร้อมจักรยานเลยครับบอกผมหน่อยแล้วกันว่าพี่ตกแต่งรถมาด้วยยังไงบ้างฮะ
ด้านหลังนี้ก็จะเป็นที่ห้อยผักนะครับก็จะมีที่ใส่น้ำปลา
ครับ
มีถุงห้อยผักด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ข้างหลัง
ครับผม
อ่าแล้วก็ข้างหน้าตรงตะกร้านี่ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันบ้างดีกว่านะฮะฝั่งนี้เลยครับ เมนูแรกของเราอันนี้คือแหนม
แหนมครับจะเป็นลาบแหนมครับ
ต่อมาครับอันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นหอยแครงครับ
หอยแครงนะครับผมต่อมาครับอันนี้ก็เป็นปลาหมึกเลยแล้วก็มีแคบหมู
อันนี้จะเป็นปลาหมึก อ่า อันนี้แค่หมู
อันนี้อะไรครับพี่
อันนี้จะเป็นกุ้งเต้นครับ
กุ้งเต้นเหรอฮะโชว์หน่อยได้ไหมครับพี่
ใช่ครับ ได้ครับได้ นี่ก็จะเป็นกุ้งเต้นนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มันมันยังไม่ตายนี่พี่ยังสดๆอยู่เลย
ใช่ครับ อ่ามันจะมีเทคนิค นิดหน่อยอะครับคือ ข้างล่างเราจะ ใส่น้ำแข็งก่อน
อ๋อ
อ่าใส่น้ำแข็งแล้วก็จะมีผ้าขาวบาง
ครับ
ชั้นล่างแล้วก็จะมีผ้าขาวบางข้างบนเพื่อ
ครับ ชั้นบนปิดเอาไว้
ใช่ฮะเพื่อที่จะให้ความเย็นของน้ำแข็งอ่ะ มาโดนตัวกุ้งแล้วกุ้งมันจะสามารถอยู่ได้นานฮะอย่างน้อยๆก็กุ้งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ
อ๋อ
ห้าถึงหก ชั่วโมง
โอ้ยนานจริงก็เกือบครึ่งวันนะเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันบ้างนะฮะนี่เฮ้ยอันนี้คืออะไรครับพี่
อ่ะ ตัวนี้เป็นเมนูแนะนำเลยครับตัวนี้คือดักแด้นะครับ
ดักแด้เอามาทำอะไรพี่เมนูนี้
ใช่ครับ อ่าเป็นลาบดักแด้ครับผม
ลาบดักแด้ครับคุณผู้ชมดักแด้เขาก็มีนะฮะมาตรงนี้ครับอันนี้คือ
อ่า ตัวนี้จะเป็นหอยเชอรี่ครับ
หอยเชอรี่อันนี้เราทำอะไรหอยเชอรี่
อ่าเป็นลาบหอยเชอรี่ฮะ
ลาบหอยเชอรี่นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องปรุง
ใช่ครับ
นะฮะตรงนั้นก็จะมีซอส
อ่า
มีมะนาว
มีน้ำปลา มีมะนาว
ทนไม่ไหวแล้วล่ะได้เวลาแล้วครับพี่ผมเอาเมนูนั้นเลยแล้วกันเอาลาบปลาหมึก
เป็นลาบปลาหมึกนะครับ
ฮะเอาแบบเด็กกินนะพี่ผมกินเผ็ดไม่ได้แหม
ได้ครับ ได้ครับ
อร่อยมาก อร่อยจริงๆผมชมจริงๆนะพี่อันนี้คือแบบไม่ได้อวยเลยนะผมพูดจริงๆนะคือปลาหมึกสดมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าอร่อยเลยแหละ แล้วอย่างนี้เวลาพี่ขายอย่างเงี้ยพี่ถีบจักรยานขายมันหนักไหม
อ๋อก็พอสมควรนะฮะหนักหนักอยู่หนักอยู่
มันส่วนใหญ่มันหนักอะไรพี่หนักด้านหลังเนี่ยหนักหนักหน้า
อาจจะหนักด้านหลังมันจะมีน้ำแข็งแล้วก็ส่วนมากของจะห้อยอยู่ข้างหลังเยอะกว่า อ่า
อ๋อแล้วอย่างนี้ผมไม่ขับมันจะล้มไหมเนี่ยพี่
อ๋อลองดูได้ครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
เดี๋ยวผมลองถีบดูนะ โอ้ยหนักหลังอ่ะ มันหนักหลังอ่ะ โอ้พี่ถีบได้ยังไงอ่ะ
<laughs> เบาะเบาะมันจะสูงไปนิดนึงไง
ไม่ได้จริงๆ ไม่ได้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  พอผมขึ้นไปนั่งคล่อมนะครับผมบอกเลยว่าไม่ไหวจริงๆครับหนักท้ายอย่างที่พี่เขาบอกเลยพอแบบจะออกตัวปุ๊บด้านหลังมันสะบัดปุ๊บนี่ไปเลยฮะเมื่อกี้ผมแทบจะออกไปข้างหน้าแล้วเอาละครับมาถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าต้องมีคุณผู้ชมบางท่านนะฮะต้องอยากกินแล้วล่ะเขาจะสามารถเจอพี่ได้ที่ไหนบ้างครับลาบจักรยานต้องแบบไปดักซุ่มอยู่ทางไหนบ้างไหมพี่ถึงจะได้เจอพี่อย่างเงี้ยฮะ
หกโมงเย็นก็จะอยู่ตรงวงเวียนโอเดียนนะฮะ
ครับ
อาจะจอดอยู่ตรงนั้นประมาณสักไม่น่าจะถึงยี่สิบนาทีเพื่อที่จะรอลูกค้าประจำ
ครับผม
แล้วก็จะวิ่งเข้าถนนเยาวราชครับ
ครับ
จะอยู่ช่วงประมาณสักหกโมงถึงประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับผม
อ่าแล้วก็จะวนเยาวราชประมาณสองรอบ
ครับ
อ่าสามารถที่จะดักรอตรงถนนเยาวราชได้เลย
ฮะ
อ่าเพราะว่าจะปั่นไปปั่นมาอยู่แถวนั้น
แล้วขายวันไหนมั่งครับพี่
อ่าจะหยุดวันอาทิตย์และวันจันทร์ฮะหยุดสองวัน
อ๋ออยู่สองวันวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะครับคุณผู้ชมวันอื่นก็
ใช่ครับ ใช่ฮะ ขายตามปกติ
ขายปกตินะครับผม
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่มากนะครับขอให้ขายดิบขายดีไปตลอดนะครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับโชคดีครับพี่
ครับ
โอ้โห ดูแล้วหนักแทนเลยเนี่ย